สวัสดีค่ะ ฝนตกแล้ว เย็นชุ่มฉ่ำ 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 <laughs> เพิ่งคัดแก้วเสร็จค่ะ ก็เลยมานั่งชมฝนตกตก ฝนตกแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ถ่ายให้ชมฝนตกค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีคลิปจะลงก็เลยถ่ายให้ชมนะคะ นี่ฝนตกแล้วค่ะ จังหวัดสงขลา วันนี้ใครถูกหวยบ้างคะ น้องก้าว สวัสดีค่ะ น้องก้าวที่น่ารักของพี่ปา น้องก้าวสวัสดีครับ พี่เอ็ม พี่เอ็มสวัสดีค่ะ ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยนะ <laughs> ไม่มีใครเลย เนี่ยมีพี่เอ็มกับน้องก้าวไง น้องมือจูนดิน คิดถึงจังเลย คิดถึงน้องมือจูนดิน สวัสดีค่ะพี่เอ็ม พี่เอ็มจ๋า พี่เอ็มสวัสดีน้องก้าว สวัสดีน้องมือจูนดิน น้องอากาศของพี่ปลา พี่ปลาไปดูคลิปน้องก้าวแล้วนะ แต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้อ่ะ ที่น้องปลา เอ้ย ที่น้องปลาปะ ที่น้องก้าวเล่นเกมอ่ะ มันคอมเมนต์ไม่ได้ ถ่ายให้ดูฝนตกค่ะพี่เอ็ม พี่เอ็มจ๋า ฝนตกค่ะ ถ่ายแป๊บเดียวแหละ เพราะว่าไม่มีคลิปจะลง สวัสดีค่ะ เขยอุบล ไม่ได้ไปหานานเลย เขยอุบล สวัสดีค่ะ เขยอุบล คนนครพนม สวัสดีค่ะ คลิปสั้นนะ ใช่ อ๋อ คลิปยาวไหมอะ คลิปนั้นอะ คลิปสั้นก็คอมเมนต์อยู่นะ ของคลิปสั้นบางคลิปก็คอมเมนต์ได้อะ คลิปยาวมันคอมเมนต์ไม่ได้ พี่สาวไทย สวัสดีค่ะ ถ่ายให้ดูฝนตกนิดนึง ไลฟ์แป๊บเดียว <laughs> เพิ่งคัดแก้วเสร็จ แต่ว่าฝนมันตกเข้าบ้านไม่ได้ ก็เลยมายืนไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง ต้นไม้หนูก็ได้ฝนไง หนูก็มาถ่ายให้ดู พี่สาวไทยเลิฟสอง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝนตกแล้วค่ะพี่เอม ระนองฝน 8 แดด 4 ไม่ใช่เหรอคะ ระนอง ระนองพี่เอม ระนองไม่ตกเหรอพี่ น้องก้าวหัวเราะสติกเกอร์มาเลย น้องอากาศ สวัสดีน้องอากาศนะคะ น้องมือจุนดิน มือจุนดินชื่อว่าน้องอากาศนะคะ ขอบคุณน้องอากาศครับ ต้นทุเรียนหนูได้ฝนแล้ว หนูปลูกต้นทุเรียนไว้ 8 ต้น พี่เอ็ม ต้นทุเรียนหนูก็มีนะ เห็นหรือยังหนู กำลังแทงยอดอยู่นู่น ต้นทุเรียนหนู ปลูกมากี่ปีแล้วเนี่ย 3 ปีแล้ว ปีหน้าก็น่าจะออกลูกหรือเปล่า ปีนี้นะยังไม่ออก ต้นใหญ่แล้วนะพี่เอ็ม ทุเรียนหนูปลูกไว้ 8 ต้น ติด 3 ต้นพี่เอ็ม สวัสดีครับ น้องมือจูนดิน พี่ปามาไลฟ์แป๊บหนึ่ง <laughs> กำลังคัดแก้วอยู่ทุกคน เนี่ยหนูทำงานอยู่ คัดแก้วยังไม่เสร็จเลย ฝนตกก็คัดได้เท่านี้แหละ ก็หยุดแล้วเลิกแล้ว เนี่ย นี่คือชีวิตการทำงานของหนู นี่ค่ะ นี่คือชีวิตการทำงานค่ะ คัดขวดแก้วค่ะ เวลาหนูทำงานหนูก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนนะทุกคน หนูก็ไม่เคยทิ้งเพื่อนนะ เวลาทำงานหนูก็จะเอาเพื่อนมาไว้ข้างๆเสมอนะ <laughs> แต่บางครั้งทำงานแล้วต้องใส่ถุงมือมันก็คอมเมนต์ไม่ได้ไงพี่เอ็ม เหมือนพี่เอ็มไลฟ์แล้วหนูบอกว่าหนูคอมเมนต์ไม่ได้แล้วนะ ที่หนูเวลาหนูบอกว่าหนูคอมเมนต์ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมพี่เอ็ม เนี่ย ถ้าหนูใส่ถุงมือแล้วคัดแก้วแล้วอ่ะ หนูสามารถเปิดเพื่อนทิ้งไว้ได้ แต่หนูไม่สามารถคอมเมนต์ได้แล้วนะ มันจะถอดถุงมือเข้าออกไม่ได้ไง ขี้เกียจถอดเข้าถอดออกไง ถ้าดูไลฟ์สดใครแล้วไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะทุกคนนะ เพราะว่าหนูทำงาน แล้วเวลาทำงานน่ะหนูจะใส่ถุงมือแบบเนี้ยทุกคน ใส่ถุงมือแล้วมันขี้เกียจถอดแล้วไง ก็จะไม่ได้คอมเมนต์ไง บางครั้งไปช่องไหนเขาไลฟ์สดแล้วเราก็ บางครั้งเขาสวัสดีเราได้ยินเจ้าบ้านเขาบอก คนนู้นสวัสดีเรา คนนี้สวัสดีเรา <laughs> แต่บางครั้งเราไม่ได้สวัสดีเขาอ่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ใส่ถุงมืออยู่นะทุกคน เพื่อนเต็มตะกร้า ใช่ <laughs> พี่สาวไทยนั่นแหละคือตะกร้าชีวิตหนูไปไหนมาไหนต้องหิ้วตะกร้านั่นแหละ <laughs> โอ้ย เนี่ยค่ะ ฝนตกเดี๋ยวหนูไลฟ์แค่ 10 นาทีก็พอเนาะ อีก 4 นาทีหนูก็ลงไลฟ์แล้ว น้องก้าวขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องก้าว ขอบคุณน้องมือจุนดินนะคะ ทุกคนเนาะ ฝากน้องก้าวด้วยนะพี่เอ็ม พี่เอ็มหนูฝากน้องก้าวด้วยนะ พี่สาวไทยหนูฝากน้องก้าวกับน้องมือจุนดินด้วยนะ น้องเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับเล่นเกม ทำคลิปแบบตลกตลกของเด็กอะ คลิปสั้นก็คอมเมนต์ได้นะ คลิปยาวบางครั้งก็คอมเมนต์ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นช่องที่สร้างมาเพื่อเด็กอะเนาะ แต่ว่าก็คอมเมนต์ บางคลิปก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนเนาะ เข้าไปคุยกับน้องได้นะ น้องน่ารักมากเลย รู้ไหมว่าน้องก้าวกับน้องมือจุนดินนี่คือแบบ เป็นคนที่ช่วยผลักดันหนูในการไลฟ์สดจนหนูผ่านเลยนะ เวลากลางคืนที่หนูไม่มีใครเลยอะ แต่หนูจะมีน้องก้าวกับน้องมือจุนดินเนี่ย ที่จะอยู่กับหนูแบบบางคืนตอนหนูไลฟ์ใหม่ๆอะทุกคน บางครั้งอะไม่มีเพื่อนเลยนะ ไม่มีเพื่อน แต่น้องก้าวกับน้องมือจุนดินเนี่ยอยู่กับหนูนะ โอ้ บางครั้งหนูไม่มีเพื่อนคุย หนูต้องมีน้องก้าวกับน้องมือจุนดินนะทุกคน บางคนเขาอะมาจอดไลฟ์สดให้เรา แต่เขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเรา บางครั้งเพื่อนๆพี่ๆใช่ไหม ต่างคนก็ต่างทำงาน ก็เขามาจอดให้ก็ดีแล้ว แต่หมายถึงว่าเวลาพูดคุยอะ หนูได้น้องก้าวกับน้องมือจุนดินนะ ที่ส่งสติกเกอร์ให้ตลอดพูดคุยกับหนูเนี่ย น้องก้าวกับน้องมือจุนดินนะคะ แล้วน้องเขาก็ทำช่อง YouTube ด้วยนะคะ เป็นช่องสำหรับเด็กเนาะ ทำแบบพวกเล่นเกม พวกคลิปตลกๆ ทำปากบิดปากเบี้ยวอะไรแบบเนี้ย ก็ไปกดไลค์ให้น้องได้นะคะ ทุกคนเนาะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องได้นะ เผื่ออนาคตเราอายุผ่านไป 10 ปี 20 ปีแล้วน้องอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ดังก็ได้นะทุกคน <laughs> เราก็ช่วยสนับสนุนกันไปนะ พอถึงเวลานั้นเราแก่น้องเขาก็เป็นหนุ่มแล้วนะ เขาก็ได้เรียกยายป้ายายป้า <laughs> น้องก้าวกับน้องอากาศนะคะ หัวเราะ ขอบคุณน้องก้าวนะคะ กดหัวใจรัวๆเลย มาหาสาวไทยก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตาม น้องก้าว น้องก้าวไปหาพี่สาวไทยด้วยนะ ไม่รู้ไปเป็นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ไปเป็นหรือเปล่า พี่สาวไทย น้องก้าว น้องเขายังเด็กนะพี่สาวไทย อายุ 10 น้องก้าวนี่อายุ 10 กว่าเนาะ ส่วนน้องอากาศน้องมือจุนดินนี่ 7 เอ้ย 8 ขวบ 9 ขวบนี่แหละ 9 ขวบ 10 ขวบ 10 ขวบเนาะ น้องอากาศนี่ 10 ขวบอยู่เลย น้องมือจุนดินน่ะ ส่วนน้องก้าว 10 กว่าเนาะ 10 นิดๆ เขาบอกแล้วแหละ ลืมไปแล้ว <laughs> พี่เปีย พี่เปีย พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ทิพย์ พี่เปีย ขอบคุณน้องก้าวนะคะ เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วอีก 2 นาที <laughs> อีก 2 นาที วันนี้ฝนตกกำลังจะหยุดค่ะพี่เปีย เดี๋ยวพาเดินไปดูต้นทุเรียน แต่ก็กลัวฝนมันจะตกใส่โทรศัพท์ ต้นทุเรียนได้ฝนแล้วปีหน้าน่าจะออกลูกได้มั้งเนี่ย ออกลูกแข่งกับของย่าวันวันและ ของย่าวันวันลูกลีบ ขาดน้ำ <laughs> 9 ขวบครับ น้องมือจุนดินนะคะ ทุกคน ชื่อจริง ๆ น้องชื่อว่าน้องอากาศนะคะ อายุ 9 ขวบเนาะน้องเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะยูทูบเบอร์ตัวน้อยเนาะน้องก็อยากให้คนไปติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเหมือนกันนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ เด็กสองคนนี้นะคะ ทุกคนที่คอยผลักดันหนู ที่คอยแบบช่วยเหลือหนูที่คอยแบบ เวลาหนูไม่มีเพื่อนคุยอ่ะเขาก็จะเป็นคนแรก ๆ ที่เข้ามาแล้วแบบ นี่เลยนะ น้องสองคนเนี้ย เขาจะอยู่กับหนูจนหนูไลฟ์สดผ่านกฎเลยนะทุกคนตั้งแต่หนูไลฟ์แรก ๆ เลยนะเนี่ยน้องสองคนเนี้ย ตั้งแต่ช่องพากินพาเที่ยว แล้วก็มาช่องสัตว์นะ น้องเขาก็ช่วยนะมาหาหนูทุกคืนเลยนะมาหาทุกคืนเลยนะมาอยู่เป็นเพื่อนกดสติกเกอร์ส่งอะไรให้นะ น้องสองคนนี้นะน้องก้าวกับน้องมือจุนดินนะเขาเป็นพี่น้องกันนะทำช่องคนละช่อง ทำคนละช่อง นะล่าสุดน้องก้าวลงคลิป อะไรอะคลิปงานอะไรอะ <laughs> งานอะไรแล้วอะจำไม่ได้แล้ว <laughs> มีนางนพมาศด้วยอะ <laughs> โอ้ยสงกรานต์ ลงงานสงกรานต์เนาะน้องก็ถ่ายคลิปยังไม่ค่อยเก่งนะคะ น้องแต่ก็น้องก็พยายามทำอยู่นะคะ ทุกคนฝากน้องด้วยนะ ผู้ใหญ่ที่น่ารักทุกคน <laughs> ป้าจ๋าป้าจ๋าสวัสดีค่ะ เปิดทิ้งไว้ป่าอย่าทิ้งหนูสิพี่ตุ้ม <laughs> พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ ป้าจ๋าป้าจ๋าบอกสวัสดีค่ะ น้องก้าวน้องก้าวน้องก้าวป้าจ๋าหนูฝากน้องก้าวด้วยนะ น้องก็ตอนนี้ก็มีคนติดตาม200กว่าแล้วนะ น้องก้าวอ่ะ200กว่าแล้วนะ น้องก็อยากไลฟ์สดเหมือนกัน แต่น้องยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้นะ น้องก้าวอ่ะน้องก็ยังเด็กอยู่ แต่น้องก็อยากให้มีคนติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ทุกคนหนูฝากด้วยนะหนูฝากเด็กสองคนนี้ด้วยนะ <laughs> ฝากน้องก้าวด้วยนะ กับน้องมือจุนดินนะคะ พี่เอ็มพี่เอ็มฝากน้องด้วยนะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคนไม่รบกวนมากขอบคุณพี่ทิพย์พี่ทิพย์มาคุงแอนยายทิพย์พี่ทิพย์จ๋าพี่ทิพย์สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณน้องก้าวนะคะ999 <laughs> แล้วก็ขอบคุณน้องอากาศนะคะ มือจูนดินนะคะ ขอบคุณพี่สาวไทยเมืองลบ ขอบคุณพี่เอ็มสีนวลแมวจร ขอบคุณพี่เปียพัทรวดี ขอบคุณพี่ตุ้มเต่าหลงทาง Channel ขอบคุณป้าจ๋าพาสุข ขอบคุณพี่ทิพย์มาคุงแอนยายทิพย์นะคะ ขอบคุณพี่เอ็ม น้องก้าวก็ส่งหัวใจมารัวๆเลย เดี๋ยวลงแล้วนะ เอ้าเหมือนหนูเห็นพี่ทิพย์อ่ะ ใช่นะ เออ นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ทิพย์ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหนูไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะทุกคน ฝนหยุดแล้ว ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ลาไปก่อนค่ะ ต้นไม้หนูก็ได้น้ำนี่ทุกคนน้ำเอ่อนองเลยค่ะ อ้าวปู่ยุทธปู่ยุทธลุงป้า Channel สวัสดีค่ะ ปู่ยุทธ ปู่ยุทธจะนะฝนตกไหมคะ ปู่ยุทธ จะนะฝนตกไหมคะ ที่ท่าช้างบางกล่ำฝนตกนะคะ ปู่ยุทธ นี่ค่ะ ต้นไม้หนูก็ได้น้ำเนี่ย หยุดแล้วค่ะ หยุดแล้ว ตกมานิดเดียวแต่ก็โอเค พอได้ชุ่มฉ่ำ ปู่ยุทธสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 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 พี่ทิพย์ บ๊ายบาย หนูลงแล้ว ปู่ยุทธค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ลาไปก่อนนะ ยังเลย ปู่ยุทธบอกว่ายังเลย เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วนะคะ ปู่ยุทธ หนูไลฟ์เอาสัก 10 นาที 12 แล้วอะ หนูขอลงไลฟ์นะคะ ปู่ยุทธ เดี๋ยวหนูไปหานะคะ ปู่ยุทธ ลุงป้าชาแนลนะคะ ปู่ยุทธพาชมชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะ เอ่ยชื่อหมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ น้องก้าว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ยูทูบเบอร์ทุกคนค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดดีทำดีก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เพื่อนดีๆ กัลยาณมิตรที่ดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มือไม่ว่างนะคะทุกคน เวลาหนูยกมือข้างเดียวคืออีกมือหนึ่งถือกล้องนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย